อ้นศิลปะมาแล่วมาแล่วมื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมากินบักม่วงพี่น้องสิแซ่บส่ำใดพี่น้องติดตามเบิ่งพี่น้องนี่กับตอนปลาแดกบ้านเฮาพี่น้องขาดบ่ได้พี่น้องเด้อเด้อหัวหอมพี่น้องหัวหอมแดงพี่น้องโมมเลยพี่น้องหอมศรีสะเกษบ้านเฮาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อหอมศรีสะเกษบ้านเฮาแซ่บพี่น้อง ตอนที่สองพี่น้องปลาแดกเดี๋ยวกลืนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตดูดนิ้วพี่น้องเด้อ เบิดเท่านั้นพี่น้องไอ้พี่น้องมองมีพี่น้อง เอ้ย ตอนปลาแดกพี่น้องเอ้ย มันหันก้างกักปัก ก้างปัก เหนียกพี่น้อง เสียบบ่ได้พี่น้อง กลับขึ้นมาได้ครับผม เกียบไปยำพิษจังหวะไปหน่อย ตอนที่สามปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้หัวหอมแดงศรีสะเกษบ้านเฮาพี่น้องไอ้หมุมเลยพี่น้องเอ้ย คำนี้ก็จะพอเลยพี่น้องเด้อ นั่นโอ้ยหอมแดงผมตกซ้ำ บ่เป็นหยังเหลือหัวหนึ่ง ตอนใหญ่เพื่อพี่น้อง ยำบ่ได้แท้เอาไว้ก่อน แถมเนี่ยแถมเนี่ยแถมเนี่ยตอนนึงเนาะตอนหน่อยเนาะ เออพี่น้อง เบิดเท่านั้นพี่น้อง เอ้ย มือใหม่เอาใหม่พี่น้องมือนี้แข่งกันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม